สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับแม่บุ๋มช่อง Jarunee สะใภ้นอร์เวย์กันนะคะ วันนี้แม่บุ๋มก็จะพามาทำ อ่าสเต็กแซลมอนนะคะ วันนี้ก็จะเป็นอาหารฝรั่งบ้างนะคะ ไม่ใช่อาหารอีสานนะคะ ค่ะส่วนประกอบมีอะไรบ้างนะคะ แม่บุ๋มก็จะมีเนื้อปลาแซลมอนนะคะ แม่บุ๋มก็จะมีเกลือค่ะ อันนี้คือพริกไทยนะคะ พริกไทยดำค่ะ แต่ไม่บดละเอียดนะคะ อันนี้คือแป้งสาลีค่ะ ส่วนอันเนี้ยก็จะเป็น แม่บุ๋มซื้อซองสำเร็จรูปนะคะ เดี๋ยวแม่บุ๋มจะบอกวิธีการผสม อันนี้จะเป็นครีมซอสค่ะ ส่วนจะกินกับก็จะมีมันฝรั่งค่ะ แล้วก็แครอท แล้วก็บรอกโคลีนะคะ ค่ะ นี่ค่ะคือส่วนผสมนะคะ ค่ะ เราเริ่มไปทำกันเลยค่ะ ไปปอกมันฝรั่งกันก่อนนะคะ ค่ะ เรามาปอกมันฝรั่งกันเลยนะคะ ไปก็จะปอกแครอทกันนะคะ ปอกแครอทค่ะ หั่นบรอกโคลีกันเลยค่ะ แม่ปุ๋มไม่ใส่หมดนะคะ แค่ครึ่งหนึ่งพอค่ะ เพราะว่าเด็กๆไม่ชอบค่ะ มีแต่ป๊าป๊า ป๊าป๊าเขากินแต่เด็กๆเขาไม่ชอบกันค่ะ โอเคค่ะ แม่บุ๋มก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวแม่บุ๋มไปล้างแล้วก็ไปต้มมันฝรั่งก่อนนะคะ ค่ะ แล้วเราก็มาหั่นมันฝรั่งกันเลยนะคะ คือมันฝรั่งอ่ะเขาจะชิ้นใหญ่แล้วหั่นครึ่งนะคะ จะได้สุกเร็วๆ หั่นครึ่งเลยค่ะ แครอทเหมือนกันนะคะ แครอทนี่แม่บุ๋มไม่ทำชิ้นใหญ่ค่ะ ชิ้นแบบพอดีคำโอเค ขอแม่บุ๋มหั่นเสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนเราตอนเราที่ไปต้มแครอทกับต้มมันฝรั่งกันนะคะ ค่ะ อันนี้เราก็ต้มแครอทนะคะ เราก็ใส่น้ำไม่ต้องเยอะนะคะ อันนี้ก็มันฝรั่งค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะ เพราะว่าเขาเดือด เราเร่งไฟแรงสุด ถ้าเขาเดือดแล้วเราก็ไฟอ่อนค่ะ โอเคนะคะ ค่ะ ส่วนบรอกโคลีนี่แม่บุ๋มก็จะต้มใส่กับแครอทเลยนะคะ คือเราจะต้มแครอทก่อนค่ะ ให้เขาพอสุกก่อน แต่ไม่ได้สุกมากนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่บรอกโคลีไปเลยค่ะ เพราะว่าบรอกโคลีอ่ะเขาจะสุกเร็วนะคะ แม่บุ๋มก็จะปิดฝานะคะ โอเคค่ะ ค่ะ มาดูวิธีทำน้ำซอสกันนะคะ แม่บุ๋มก็จะใช้เนยเค็มนะคะ ประมาณเจ็ดสิบห้ากรัมค่ะ เสร็จแล้วแม่บุ๋มก็จะใส่ซองไอ้นี้นะคะ ซองซอสนะคะ ก็คือเนยเราเดือดแล้วนะคะ ก็เอาผงของซอสนี้นะคะ มาผัดกับเนยค่ะ หมูหอมเชียวค่ะ หอมมากๆเลยค่ะ ผัดเขาสักพักนะคะ ค่ะ ส่วนน้ำนะคะ แม่บุ๋มก็จะใส่ ศูนย์จุดสอง ลิตรนะคะ ส่วนน้ำเนี่ย แม่บุ๋มจะเอามาจากน้ำต้มผักนะคะ น้ำต้มแครอทเรา แล้วก็น้ำต้มมันฝรั่งเรานะคะ ศูนย์จุดสอง ลิตรค่ะ ก็คือ ศูนย์จุดสอง ลิตรค่ะ ตีตีตีนะคะ ให้แป้งกับน้ำละลายได้ดีค่ะ เห็นไหมคะ พอเขาเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว แม่บุ๋มก็จะใส่นมสดนะคะ ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ลิตรค่ะ ดูสิคะ น้ำซอสเราเสร็จแล้วค่ะ ส่วนผสมก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เรามาผสมอ่าที่เราจะคลุกปลาแซลมอนนะคะ ก่อนที่เราจะทอดคือเราก่อนที่จะทอดกับเนยนะคะ แม่บุ๋มก็จะมีแป้งสาลีนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ แล้วแม่บุ๋มก็จะใส่พริกไทยนะคะ ต้องเปิดเนาะ <laughs> ถึงจะได้ไหว โอเคค่ะ แม่บุ๋มก็จะคลุกให้เขาเข้ากันค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ คือแป้งทอดนะคะ เรามาทอดปลาแซลมอนกันเลยนะคะ แม่บุ๋มก็จะใช้เนยนะคะ ซึ่งเป็นเนยเค็มนะคะ เราไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ ใช้ไฟปานกลางค่ะ อันเนี้ยที่แม่บุ๋มผสมแป้งไว้นะคะ แล้วเอาก็ปลาเอาปลาแซลมอนนะคะ มาคลุกกับแป้งเลยค่ะ แล้วเราก็ไปทอดที่เนยค่ะ นี่นะคะ ที่สำคัญห้ามไฟแรงนะคะ ไฟปานกลางนะคะ เพราะว่าจะทำให้เขาไหม้ค่ะ เหมือนแม่บุ๋มเนี้ยไฟระดับร้อนสุดมันจะอยู่ที่เก้าแม่บุ๋มก็จะเอาแค่เจ็ดค่ะไม่ใช่ปานกลางสิคะเลยขึ้นมาปานกลางหน่อยก็ระดับเจ็ดแต่ก็ไม่แรงมากค่ะ รอสักพักนะคะมาดูตอนเขาสุกกันค่ะ ว้าวเห็นไหมคะแซลมอนของเราสุกแล้วนะคะ สุกแล้วค่ะ แล้วเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันเลยนะคะไปกินกันเลยจ้า ค่ะเรามาจัดจานเสิร์ฟกันเลยนะคะ มันฝรั่งค่ะ สามอันพอ ต่อไปก็แครอทนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยบรอกโคลีค่ะ แล้วก็ signature ของเรานะคะ แล้วหมุนสวยๆก่อน signature ของเรานะคะที่ขาดไม่ได้คือ ซอสของเราค่ะ น่าทานไหมคะ ไปทานกันเลยจ้า ทานเลยค่ะ โอเคป๊าป๊าก็จะทานเลยนะคะเดี๋ยวป๊าป๊าสมัครกันดิ
อร่อยอร่อย
เดี๋ยวป๊าป๊า må spise først ป๊าป๊าต้องกินก่อนก็บอกว่าอร่อย เร็วๆคำหนึ่งก่อน โมโม må smake først Smake en først เป็นไงคะ Det var godt
อื ม อร่อยอร่อย
โอเคค่ะป๊าป๊า
อืม
โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อืม
และกดติดตามแม่บุ๋มด้วยนะคะ แม่บุ๋มก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะป๊าป๊าสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัส สวัสดีค่ะ